คำสั่งนิ้วสัมผัสนะครับ มันมีมากมายหลายคำสั่งเลยทีเดียวนะครับ แต่เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่าเอ๊ะทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันมีคำสั่งนิ้วสัมผัสอยู่ มากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ เราเข้าไปที่การตั้งค่าครับ
การตั้งค่า รายการใหม่หนึ่งรายการ
เข้าไปแล้วก็ปัดไปหา
การตั้งค่า การช่วยการเข้าถึง หัวข้อ
การช่วยการเข้าถึงแล้วเข้าไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปหา voice over
คุณสมบัติการช่วยการมองเห็น Voice over เปิดปุ่ม
เมื่อเจอแล้วเข้าไปครับ
Voice over เปิด
หลังจากนั้นเข้าไปที่คำสั่งครับ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
หลังจากนั้นปัดขวาไปหาคำว่าคำสั่งนะครับ
Voice over แต่หนึ่งครั้ง แต่สองครั้ง เรียนรู้เพิ่ม ฝึกหัดใช้ ความเร็วการอ่านออก เสียงพูด ปุ่ม อักษรเบรล การแสดงรายละเอียด เสียง ปุ่ม คำสั่ง ปุ่ม
ตรงนี้แหละครับคำสั่งเข้าไปเลยครับ
คำสั่งทั้งหมด ปุ่ม
เมื่อเข้าไปแล้วจะเจอว่ามีคำสั่งทั้งหมด เราปัดขวาต่อไปครับ
คำสั่งนิ้วสัมผัส ปุ่ม
คำสั่งนิ้วสัมผัสตรงนี้แหละครับ เข้าไปได้เลย
แตะหนึ่งนิ้ว หัวข้อ
ก็จะเริ่มด้วยที่แตะ1นิ้วนะครับ ทีนี้เราจะให้ voice over อ่านให้เราดูนะครับ จะให้ voice over อ่านให้เราทั้งหมดเลยดีกว่าว่า ปริมาณคำสั่งนิ้วสัมผัสเนี่ยมันมีมากน้อยยังไง มาฟังไปพร้อมๆกันครับ
แตะหนึ่งนิ้ว หัวข้อ ใช้หนึ่งนิ้วแตะหนึ่งครั้ง อ่านออกเสียงรายการ ไม่ให้เลือก ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง เปิดใช้งาน ไม่ให้เลือก ใช้หนึ่งนิ้วแตะสามครั้ง ถ่ายภาพหน้าจอ ปุ่ม ใช้หนึ่งนิ้วแตะสี่ครั้ง ศูนย์ควบคุม ปุ่ม แตะสองนิ้ว หัวข้อ ใช้สองนิ้วแตะหนึ่งครั้ง สลับระหว่างเปิด หรือปิดใช้เสียงอ่าน ปุ่ม ใช้สองนิ้วแตะสองครั้ง Magic Tap ปุ่ม ใช้สองนิ้วแตะสามครั้ง แสดงหน้าต่างเลือกรายการ ปุ่ม ใช้สองนิ้วแตะสี่ครั้ง ปุ่ม แตะสามนิ้ว หัวข้อ ใช้สามนิ้วแตะหนึ่งครั้ง แถบสลับแอป ปุ่ม ใช้สามนิ้วแตะสองครั้ง สลับระหว่างเปิด หรือปิดใช้การปิดเสียง ปุ่ม ใช้สามนิ้วแตะสามครั้ง สลับระหว่างเปิด หรือปิดใช้ม่านหน้าจอ ปุ่ม ใช้สามนิ้วแตะสี่ครั้ง คัดลอกเสียงอ่านไปยังคลิปอรการันดอ ปุ่ม แตะสี่นิ้ว หัวข้อ ใช้สี่นิ้วแตะหนึ่งครั้ง หน้าจอโฮม ปุ่ม ใช้สี่นิ้วแตะสองครั้ง เริ่มวิธีใช้ ปุ่ม ใช้สี่นิ้วแตะสามครั้ง ปุ่ม ใช้สี่นิ้วแตะสี่ครั้ง
เพื่อนๆครับ เราจะสังเกตได้ว่าเขาจะเริ่มจาก การแตะนะครับ แล้วการแตะก็ใช้1นิ้วก่อนนะครับ จะเริ่มด้วยว่าการแตะ1นิ้ว1ครั้ง แตะ1นิ้ว2ครั้ง1นิ้ว3ครั้งอะไรไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งว่าไปที่แตะ2นิ้ว แล้วก็แตะ2นิ้ว1ครั้ง แตะ2นิ้ว2ครั้งอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งว่า3นิ้วแล้วก็4นิ้วนะครับ เมื่อหมดโหมดของการแตะนะครับ ก็จะไปที่โหมดของการปัดนะครับ ก็จะเริ่มด้วยกับการปัด1นิ้วก่อนนะครับ มาฟังไปพร้อมๆกันนะครับ
ใช้ 4 นิ้วแตะ4ครั้ง ปุ่ม ปัด 1 นิ้ว หัวข้อ ใช้ 1 นิ้วปัดซ้าย ไปที่รายการก่อนหน้า ไม่ให้เลือก ใช้ 1 นิ้วปัดขวา ไปที่รายการถัดไป ไม่ให้เลือก ใช้ 1 นิ้วปัดขึ้น รายการตัวหมุนก่อนหน้า ปุ่ม ใช้ 1 นิ้วปัดลง รายการตัวหมุนถัดไป ปุ่ม ปัด 2 นิ้ว หัวข้อ ใช้ 2 นิ้วปัดซ้าย ปุ่ม ใช้ 2 นิ้วปัดขวา ปุ่ม ใช้ 2 นิ้วปัดขึ้น หน้าจอโฮม ปุ่ม ใช้ 2 นิ้วปัดลง อ่านทั้งหมด ปุ่ม ปัด 3 นิ้ว หัวข้อ ใช้ 3 นิ้วปัดซ้าย เลื่อนขวา ปุ่ม ใช้ 3 นิ้วปัดขวา เลื่อนซ้าย ปุ่ม ใช้ 3 นิ้วปัดขึ้น เลื่อนลง ปุ่ม ใช้ 3 นิ้วปัดลง เลื่อนขึ้น ปุ่ม ปัด 4 นิ้ว หัวข้อ ใช้ 4 นิ้วปัดซ้าย สลับไปที่แอปก่อนหน้า ปุ่ม ใช้ 4 นิ้วปัดขวา สลับไปที่แอปถัดไป ปุ่ม ใช้ 4 นิ้วปัดขึ้น ปุ่ม ใช้ 4 นิ้วปัดลง ปุ่ม หมุน หัวข้อ ใช้ 2 นิ้วหมุนทวนเข็มนาฬิกา ตัวหมุนก่อนหน้า ปุ่ม ใช้ 2 นิ้วหมุนตามเข็มนาฬิกา ตัวหมุนถัดไป ปุ่ม ถู หัวข้อ ใช้ 2 นิ้วถู Escape ปุ่ม แตะค้างไว้ 2 นิ้ว หัวข้อ ใช้ 2 นิ้วแตะ1ครั้งค้างไว้ รายการป้ายชื่อ ไม่ให้เลือก แตะ2ครั้งค้างไว้แล้วตวัด ใช้ 3 นิ้ว หัวข้อ ใช้ 3 นิ้วแตะ2ครั้งค้างไว้แล้วตวัดซ้าย เลิกทำ ไม่ให้เลือก ใช้ 3 นิ้วแตะ2ครั้งค้างไว้แล้วตวัดขวา ทำกลับมาใหม่ ไม่ให้เลือก แถบเลื่อนแนวตั้ง 7 หน้า 100%สามารถปรับได้
ครับเพื่อนๆครับ ปริมาณของคำสั่งนิ้วสัมผัสเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมมีข้อสังเกตให้เพื่อนๆได้ร่วมสังเกตไปกับผมนิดนึงนะครับ บางคำสั่งเขาบอกว่าไม่ให้เลือก เพื่อนๆข้องใจหรือเปล่าว่ามันคืออะไรนะครับ อย่างเช่นใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งไม่ให้เลือกอะไรแบบนี้ฮะเฉลยเลยนะครับว่าที่บอกว่าไม่ให้เลือกเนี่ยเพราะว่าคำสั่งนิ้วสัมผัสอันนั้นได้ถูกใช้งานแล้วนั่นเอง คือเลือกให้คู่กับคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งไปแล้วนั่นเองนะครับ จึงบอกว่าไม่ให้เลือกนะครับ